ลิปอีกแล้ว อืม เดี๋ยวก็ซื้อใหม่ หรือเอานี้ไป เนอะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจ อุ้ยเดี๋ยวถ้ามันแตกอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไปละไม่เอาไปละ เอาเป็น นะคะเป็นไง อันนี้ไหม มีไฮไลท์ด้วย ลองสิ โอ๊ย contour ดั้งยังไม่ได้ contour เลยวันนี้ ก็ว่าหน้าไม่พุ่งเลย ยังไม่ถูกใจ contour นี้ไม่เลิศอ่ะ มันเล็กไป แตกอะไรอย่างเงี้ย วุ่นวายปะทำไมหนูวุ่นวายจังวะ แล้วเขาไม่มาเอาของไปหรอ อยากได้สบู่ เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้
พี่จุ๋มแล้วเขาไม่เอากล้องไปหรอ
ฮะ
เขายังไม่พร้อมเหรอ
เอาเขาก็รอคุณบุ๋มไง
ห่อเอาไปเลย
เอาเหรอ
เออ
เอาไปคุณพีทเลยใช่ไหม
หรือเขาจะเปิดใหม่ไหม แล้วแต่ให้เขาไปเลือก
เอาลงไปเลยใช่ปะ
เออ
มาส่งมอบ หนูจะลงไปก่อน
ใคร
เนี่ย
เอาลงไปเลย
จริงเหรอ
ใช่
ไปทุกคนไปหาคุณพีทปะ ส่งไม้ต่อแล้วค่ะ ให้จุ่มขายแทน คุณมาตะกร้าลงแล้วเหรอ
เปล่านะ หนูก็รอไปดิ
ไปหาคุณพีทค่ะ ตัดพ่ออะไรคะตัดอะไรนะผมเหรอ ตัดบัวอย่าให้เหลือใยตัดใจอย่าให้เหลือรัก โอ้ย
เหมือนมันเป็นขวดเล็ก
คุณบุ๋มว่าให้ ไม้คุณพีทค่ะ
ๆค่ะมาค่ะพร้อมต่อกันที่คุณชอบแบบนี้
ส่งไม้ต่อให้คุณพีทแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่ลง
ฝากเป็น ทุกคน
เป็นขวดนี้สีน้ำตาล
เดี๋ยวนะ ปากเป็นแผล วันนี้ ช่วงนี้ นอนน้อยแล้วเป็นร้อนใน
ครับพี่จุ๋ม
โอเคทุกคนครับ อ่า ได้ยินไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวนะ
คู่รักนักขายจริงๆ
จริงๆ นี่เราทำอะไรกันอยู่
คู่รักนักขาย
มา ทุกคนหวัดดีนะครับไม่เจอกัน นานมากๆนานมากๆจริงๆ
เนาะ ห้องเราปัญหาเยอะตั้งแต่ต้นปีเลย
อยากได้ จริงๆอยากได้อะไรไหมครับอยากได้อะไรไหมเสียงชัดไหมเอ่ย ทุกคนพิมพ์ว่าแก้มบุ๋มให้หน่อยสิ เดี๋ยวหาอะไรมามาให้ ดีไหม
ดีค่ะ
พิมพ์ให้แบบมันคูณขึ้นเยอะๆอ่ะคือคูณขึ้นเยอะๆเขาบอกว่ามันเป็นการดันฟีดครับ ขอบคุณครับพิมพ์ให้ใหญ่เลย ให้คูณแบบสัก แบบเป็นหลักร้อยอ่ะเป็นหลักร้อยนะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยว วันนี้เรามีของราคาดีหลายอย่างมากเลยนะ จริงๆ <laughs> แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มคูณร้อยอย่างนั้นไม่ได้ ขอบคุณครับ แล้วมีตัวช่วยด้วยตลกมาก เขาจะเขาจะว่าเราหรือเปล่า ตัวช่วยกด กดใจขอลองหน่อย อยากลองเหมือนกัน
ต้องต้องดูเลยป่ะ
อะไรนะ ดึงเลยดึงเลยครับ
เดี๋ยว โดนปิดกั้นอีก
ฮ่ามันใช้ยังไงอ่ะ เอ้ามันติดแล้วนี่
ที่ ที่ไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่
พี่พีเขาห้ามโชว์หรือเปล่า
เขาห้ามโชว์เหรอครับ มันไม่กดให้เราด้วยซ้ำ หรือว่ามันใช้กระจอแบบนี้ไม่ได้
หรือพี่พีโดนหลอกขายป่ะ
โอ้โห ดูนะดูนะดูนะ
หลอกซื้อ
ดูนะ
เออเป็นไง
พี่ปู ไปติดเครื่องตัวเองเลย
มา
<laughs> เราช่วยกัน สวัสดีนะครับ อุ้ยสี่ร้อยสามแล้วขอบคุณมากคือเห็นช่องอื่นเขาทำกันนะถ้าใครแบบ สะดวกนะ
ไปซื้อ
ช่วยช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มนี่แหละมา เดี๋ยว เราไปต่อ สวัสดีนะครับ ดีเนาะ ไม่พี่ปูต้องเสียบปุ๊บแล้วกดข้างๆเสียบสิเสียบเสียบเสียบ
ขอเขาห้องก่อน
อ่าแล้วกดข้างๆครับที่มันเป็นคลิกอะกดค้างได้พอปล่อยปุ๊บมันก็จะเลิกกดให้เรา
นี้ใช่ไหม
ดีมากเลย ทุกคน
พี่น่าซื้อมาให้หลายๆอันเนาะ เสียบ
ผมซื้อให้หลายอันมากมีอยู่ข้างนอกอีกอันหนึ่ง จะบอกว่า ขอขายของนะขอขายของนะครับ วันนี้เรามาเร็วคืนนี้เราไปเกาหลีแล้วนะ คืนนี้เราไปเที่ยวแล้วครับ จริงๆเดี๋ยวไปเที่ยวแล้วกลับมานะเดี๋ยวไปที่นู่นอาจจะไลฟ์อะไรอย่างนี้นู่นนี่ได้ลิปแล้วหรอแล้วราคาดีมากเลยนะทุกคนเล่นมี packaging ใหม่น้ำหอมก็มีลิปก็มี ของแก้มบุ๋มก็มี packaging ใหม่นะครับ วันนี้ใครทำอะไรบ้าง วันนี้ใครมีแผนทำอะไรบ้าง เข้าใจว่าวันพุธนี้นะครับวันพุธนี้เป็นวันหยุดเดียวเป็นวันหยุดเดียวที่เราจะมีในเดือนกุมภาพันธ์นะ ดีใจ กับทุกคนที่ทำงานออฟฟิศด้วยนะครับรวมถึงตัวเองด้วย เป็นวันหยุดเดียวของเดือนนี้เลยนะจริงๆลิฟต์หรอ วันนี้นอนเหรอครับ ถือสบู่ไปหกก้อนแล้วขอบคุณครับ จะบอกว่า เดือนนี้กับเดือนหน้าเป็นเดือนที่วันหยุดน้อยมาก จริงๆ ทุกคนฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าใครสะดวกนะฝากแชร์ให้หน่อยสักห้าร้อยแชร์อะไรอย่างนี้ลิฟต์เหรอครับ เดี๋ยวเปิดให้ขอห้าร้อยแชร์เดี๋ยวเปิดลิฟต์ ไอ โอ ยู ให้เดี๋ยวเปิดลิฟต์ ไอ โอ ยู ให้ รอรอแก้มบุ๋มไลฟ์เหรอนี่ไงเราไลฟ์แล้วนานๆทีเราจะ มีไลฟ์นะช่วงนี้อย่างนี้ ขอโปรตีว่าก่อนราคาดีมากปักโปรตีว่าให้หน่อยครับ เอ่อโปรไหนดีสุดเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะกดซื้อด้วย สองเดี๋ยวนะ ใช่โปรสองกระปุกดีมาก โปรตีว่าโปรตีว่า แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
บอกว่าข้างล่างได้ไหม ก้อนนี้
คุณว่าคุณเก็บเนี่ย
อืม คุณบอกคิวที่อื่น
วางไว้ก่อน
โปรตีว่าเราได้ถูก กว่าข้างนอกเนาะประมาณกระปุกละสิบห้าบาทเลยตอนนี้ถ้าใครถ้าใครเคยกินนะจะบอกว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นโปรตีว่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ จะบอกว่า เขาขายน้ำมันสกัดเย็นของงาดำอ่ะ ดีแทบจะแบบที่สุด ของไทยแล้วนะคือคืออย่างนี้ครับ
อ๋อ ถ้ายิ่งสองกระปุกสามกระปุกถูก
แนะแนะนำว่าแบบสองกระปุกใครกินนะ
ถูกกว่าเยอะเลย
ใครเคยกินโปรติว่าบ้าง คือโปรติว่าเป็นตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับแล้วกินมันเพื่ออะไรอย่างนี้ทำไมมันต้องใช้คำว่าสกัดเย็นคือปกติน้ำมันงาดำอ่ะมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อเซซามินเซซามินเนาะทีนี้ถ้ามันร้อนมันจะหายไปครับ คือเวลามันสกัดเย็นปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยมันยังอยู่แล้ว ตัวของโปรตีว่าเนี่ยเขาใช้ตัวงาดำสายพันธุ์ที่ให้เซซามินสูงมากสูงกว่าหลายๆประเทศเลยนะคือสายพันธุ์มันเป็นสายพันธุ์ของเราเองด้วยชื่ออุบลราชธานีสามครับ ทีเนี้ยมันคืออะไรมันคือน้ำมันงาดำซึ่งงาดำมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่การที่ เขาบอกว่าเราจะได้น้ำมันหนึ่งเม็ดเนี่ยเราต้องกินงาดำเป็นกิโลเลยทีเนี้ยตัวเนี้ยเป็นน้ำมันงาดำสกัดที่ใครน่าจะเห็นนะขึ้นบิลบอร์ดกันเต็มไปหมดขายดีมากๆในไทยเป็นล้านๆกระปุกแล้ว แล้วคุณภาพเนี่ยเชื่อถือได้ครับล่าสุดเพิ่งรีวิวให้เขาไปเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้กินจริงๆมันช่วยเรื่องอะไรมันช่วยเรื่องน้ำในข้อเข่าตัวนี้มันช่วยเรื่องน้ำในข้อเข่านะครับซึ่งปกติกระปุกละประมาณสามร้อยตอนนี้สองกระปุกต้องเข้าไปเลือกแบบสองกระปุกเนาะมันเหลือกระปุกละสองร้อยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทซึ่งเป็นราคาที่ดีมากนะกินครั้งละสองเม็ดกินตอนท้องว่างนะครับ คือตัวนี้ใครกินอยู่แล้วมันช่วยอะไรคือมันมีงานวิจัยมาว่าน้ำมันงาดำตัวนี้ มันช่วยเพิ่มน้ำในข้อเข่า ในกระดูกอ่อนต้องบอกว่าในกระดูกอ่อนมันทำให้เราเนี่ยเดิน